เดี๋ยว
โอ้ยดูเพลินเว้ย
<laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
เออตี จะเก็บติ๊กติ๊ก
อ่ะแล้วดู
จะเก็บไฟติ๊กเลย
เด็กๆเขาเล่นอะไรกันนะคะตอนนี้นะ
นะ พร้อมยังเก็บไว้นะ
โอ้ยบังกันหมดเลย
เดี๋ยวอยู่แยกกันมาสามเหลี่ยมแล้วเร็ว หนึ่ง สองสาม
เอาแย่งอะไรกัน <laughs> ปิดเทอมแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเล่นอะไรกันไม่รู้นะ แต่ละวัน ฮะ
บริจาคเยอะนะ
อ้าว <laughs> วันไม่ทัน
เนี่ย อัน เยอะไหม
เยอะมากเลยเยอะ
อันนั้นคอยตีนะตัน
มันตกอยู่
เก็บเอาอะไรกัน เอาเม็ดอะไรกัน
โอ้ย โอ้เอาแค่ตัวเดียว เดียวเร่
บนคืนเลยตัน เอาอันนี้เอาไอ้อันนี้ควบหัวไว้เอา
อ่ะ สวัสดีครับเด็กๆเล่นอะไรกัน
สวัสดีครับ
ครับ พี่ตาล
สวัสดีครับ
ครับ ไหนพี่ตาลไปไหน
สวัสดีครับ
พี่เจี๊ยเอาไม้ลูก
สวัสดีครับ
ครับ เล่นอะไรกัน
ตันเอาแต่เสื้อตันนะ
ไล่เก็บเม็ดอันนี้ก็คือใครได้เยอะคนนั้นชนะเหรอ
เอามาโยน
มาโยนเล่นกัน
จะลงทุนอีกรอบไหมจัน
บอ
<laughs>
ไม่เลยไม่โยนละ
ไม่โยนละ
โยนแล้วคนขโมย
ไอ้รอบเมื่อกี้
อุ้ยทำไมตรงนี้เยอะจัง เก็บไม่หมดแน่เลย
โอ้ยตีเก็บหญ้าด้วยเหรอ
ยายช่างมัน
เออ
เดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็เอาไปต้ม ต้มกินได้นะเนี่ย
เป็นหม่องเป็นหม่องเลยแม่
<laughs> คนละจุด
ฉันเป็นคนที่มีเมตตาฉันเนี่ยแหละเป็นคนเด็ดให้เขา
แล้วก็ปีนหักมาให้น้องเนี่ยนะ
เอ้ยเดี๋ยวไปเอาอีกป่ะ
อุ้ยตรงนี้ยังเยอะอยู่เลยเนี่ย
มีใครจะได้อีกไหมตอนนี้เป็นของพี่เด้อ เอา
<laughs>
หลบดิ
หลบหลบหลบ
อย่าเพิ่งเอาดิ
เพิ่งเอาสิ
เขาบอกว่าของพี่ทิ้งเลย
เอาให้มันเรียบร้อย
หมดยัง
เป็นหมากที่อยู่ต้นดอกคูณนะจ๊ะเนี่ย
หมดมาแล้วโอ้โหอันนี้ใหญ่เลย
เป็นหมากของต้นดอกคูณ เด็กก็เอามาหักเล่นกัน
บูไม่ต้องหักนะ เอายาวๆเลย
ไม่อะมันจะสนุก มันจะได้สนุกก็ต้องเอาตัวหัก
วาย ถ้ามันยังไว้ฉันก็ได้เยอะแล้ว โอ้ยยังไม่ได้เอาเลยนะจี เออ ยังไม่ได้เอาของบ่านะ จะมาขโมยของฉันนะ
ใครวะ
โอ้ย ลักขโมยเลย
อีบุอันนี้ด้วย
นี่ไม่ใช่ของพี่ เห็นก็เอา
ได้เยอะมากเลย
นี่แม่ ยอดลงทุนใหม่ อย่า
<laughs> หอบกัน
ฉันใส่เอา
หอบห่อใส่เสื้อกัน พี่ตัน ต้นผักแม่ตายแล้วเต็มตูดเลยไปนี่
ยัง
ยังอะไรล่ะเต็มตูดเลยต้นผักแม่ปลูกไว้อ่ะ
ไหนหนูนั่งตรงนี้
มันมีสองต้นนะตัน
เออเจอต้นอันนี้เรียบร้อยแล้วนี่
เฮ้ย
<laughs> มาสองต้นแม่ปลูกไว้อ่ะ
เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย
<laughs> เต็มตูดหนูเลย แล้วก็มาแกะเล่นกันนี่นะ แล้วมือก็ขมทีนี่
ดีนะดับกลิ่นไส้เดือนได้ดี
แม่เจองูด้วย งูกินปลา
อยู่ตรงไหน
หางเหมือนไส้เดือนนี่นะตันเนาะ
เออ
ตัวเล็กเหรอ
ตัวใหญ่
หางมันกุด
ใหญ่ซ้ำแขนนักติ
ฮะ
ยาวเท่านั้น เอ้ยเท่านี้
ยาวกว่านั้นอีกตันเอ้ยมันลูกงูแล้วนั่น
<laughs> แต่มันอ้วนๆใช่ไหม
มันกินปลาไปหลายตัวเลย มีใครจะเริ่มลงทุนไหม
เอาเร็วเลย
ไอ้ตัน มีใครจะเริ่มลงทุนไหมสัก5 บาท10 บาทคงดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
การจ้างของฟรีอย่างเดียวเลยเหรอ เอาสักหนึ่งอันสองอันก็ได้ไม่ต้องเอาเยอะถ้าอยากลงทุน
ไม่เอาของมัน กูหาให้มึง
โอ้ยเยอะมากเลย
พี่จะบอกว่าแค่นี้ด้วยว่าคนที่ลงทุนจะได้เล่น และในตีก็ได้ทั้งหมดเลยถ้าไม่มีใครลงทุน ก็ดีเนาะ
<laughs> ดูการละเล่นของเด็กๆวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ของเด็กๆของ แต่ละวันในช่วงปิดเทอม ไม่ตกปลาก็เล่น แนวเนี้ย แล้วก็ หาวิ่งปั่นจักรยานเล่นกันไปบ้านคนนั้นทีคนนี้ทีเนาะไม่รู้จะไปไหนนะเด็กๆ เดี๋ยวก็จะหางานให้เขา ในแต่ละวันกิจวัตรประจำวันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เจียตัน บ๊ายบาย
อนาตันลงทุนสัก5 บาท 10 บาทก็คงดี
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ลงทุนก็ไม่ได้เล่นนะ
สวัสดีค่ะ
ไอติได้คนเดียวติอันนี้ทั้งหมดนี่